มาตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับ อ่าพูดคุยกับวิลเลียมเจ้าหน้าที่ประสานงาน และสำเร็จปฏิบัติการกวาดล้างแฟกเมนตัมหนึ่งครั้ง วิลเลียมอยู่ไหนวิลเลียมมึงอยู่ไกลจัง <laughs> มาวิลเลียมไอ้หนูวิลเลียมนะฮะ มา สวัสดีคุณคือซีโร่ผู้โด่งดังคนนั้นสินะฉันเองโอเล็กล่ะ อ่ากัปตันโอเล็กเข้าประจำตำแหน่งที่แนวหน้าแล้วเขาบอกว่าคุณต้องมาแน่ผมรู้สึกเป็นเกียรติเหลือเกินที่ได้พบคุณ ผมจะอธิบายเป้าหมายของปฏิบัติการครั้งนี้ให้ฟังอีกทีแล้วกันเออกวาดล้าง Corridor of อะไร Fading เออ และกำจัดพวก monster Fragmentum ที่อยู่ในนั้นให้เกลี้ยงใช่แล้วในรายงานเขียนไว้แบบนี้น่ะ อ่าจริงสิเห็นว่าฝ่ายเทคโนโลยีได้ตัดสิน ติดตั้งอุปกรณ์ต้านศัตรูแบบทันสมัยไว้ที่แนวหน้าก่อนแล้วมันสามารถนำมาใช้ในการต่อสู้ได้ด้วยดูเหมือนจะชื่อว่าชื่อว่าอ่า โคมไฟหิมะ ส่วนวิธีการใช้อุปกรณ์นั้นคุณคงต้องไปถามกัปตันโอเล็กที่แนวหน้า เองแล้วล่ะ ถ้าคุณพร้อมจะไปที่แนวหน้าแล้วก็บอกผมได้เลยนะผมจะพาคุณไปพบกับกัปตันโอเล็ก มา ไปกันเถอะเยี่ยมเลยกัปตันโอเล็กบอกว่า ขอแค่คุณยอมช่วย monster ในแฟกเมนตัม ก็มีแต่จะวิ่งหนี ตาลีตาเหลือก มาทางนี้เลยนะฮะ โอเคเสร็จในแปดรอบตัวละครล้มไม่เกินสองครั้งเอาชนะศัตรูในพื้นที่ขอบเขตโคมไฟหิมะเจ็ดตัวโอเคไปเลย อ่าประเภทที่แนะนำไฟ ไฟเลยนะ มาหลังจาก หยิบแกนพลังงานอ่ะ เหมือนเป็นการหยิบของแล้วก็เอาไปโยนใช่ไหม เรียงอ่ะพูดคุยกับโอเล็กก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนี้โอเล็กขึ้นมาคุมข้างบนเหรอไงเซโร่นายมาจริงๆด้วย จริงๆฉันก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกถึงยังไงก่อนหน้านี้นายก็ช่วยพวกเรามามากแล้วจะขอร้องนายอีกก็ดูจะไร้เหตุผลเกินไปหน่อยฉันสนุกกับการต่อสู้ในแฟกเมนตัมนะ ถ้ามีของรางวัลก็คุยกันง่ายหน่อย ฉันขจัดภัยอ่าภัยพานฉันไม่ปฏิการขจัดภัยพานนะ ของมันแน่อยู่แล้ว จะให้นายออกแรงฟรีๆได้ยังไงล่ะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลหรือความรู้สึกที่ไม่สมควร ทั้งนั้น จะว่าไปแล้ว อ่า นี่ช่าง รถราง รถรางกว่าที่ฉันจะจินตนาการไว้ซะอีก ฮะ รกร้าง อ๋อ ผมแม่งตาไม่ค่อยดีแล้ว แม่งดึก จำได้ว่าเมื่อสิบ กว่าปีก่อน ทางเหนือของบรดกยังไม่ทรุดโทรมเท่านี้เลย แต่ไม่ช้าก็เร็ว สักวันพวกเราจะต้องซ่อมแซมซากปรักหักพังพวกนี้ทั้งหมด และไล่พวก monster ออกไปจากเมืองนี้ ฟังให้ดีนะซีโร่ เป้าหมายของปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ยากเลย กำจัด monster แฟกเมนตัมที่ปรากฏตัวใน พื้นที่ทั้งหมด อ่ะ ผมจะพูดอย่างนี้แล้วกันนะ น่าจะเคยพูดเรื่องโคมไฟหิมะ ให้ฟังแล้วใช่ไหม ก่อนหน้านี้ฝ่ายเทคโนโลยีเคยสอนวิธีใช้เจ้านี่ให้แล้ว ฉันจะพูดให้ฟังอีกครั้งเท่าที่จำเป็น ก็แล้วกันนะ ตั้งใจฟังล่ะ โคมไฟหิมะมีโครงสร้าง เป็นสองส่วน ส่วนแรกคือแกนพลังงานความร้อน ที่ขับเคลื่อนด้วยเจโอเมรอน อย่างอย่าเห็นว่ามันดูไม่สะดุดตาล่ะ เพราะข้างในมันมีพลังงานจำนวนมหาศาลทีเดียว ส่วนที่สองคือฐาน แค่นำแกนพลังงานความร้อน มาประกอบบนฐาน ก็สามารถเปิดใช้โคมไฟหิมะ ซึ่งสามารถปลดปล่อย สนามพลังงานที่มากพอจะลดทอนพลังของมอนสเตอร์แฟกเมนตัมได้ แต่ทว่าโครงสร้างของแกนพลังงานความร้อนไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ ถ้าไม่มีคนเฝ้าควบคุมตลอดเวลา มันอาจจะหลุดออกมาเอง และหรือถูกมอนสเตอร์เอาไปซ่อนในที่ที่หาไม่เจอ ถ้านายอยากจะยืมโคมไฟหิมะ หรือแบ่งเบาภาระในการต่อสู้ ก็ต้องคอยสังเกตแกนพลังงานความร้อนที่กระจัดกระจายอยู่บริเวณอื่น ด้วยแล้วกัน อ๋อจริงสิ ตอนนี้พายุหิมะกำลังแรง ตอนต่อสู้ก็ระมัดระวังด้วยล่ะ ถ้าร่างกายถูกแช่แข็งขึ้นมาจะงานเข้าแน่ ไปกำจัดพวกมันเลยเซโร่ ฉันจะเฝ้าตรงนี้เอง นายไม่ต้องห่วงข้างหลัง ข้างหลังเนี่ยมันก็ในในโซนปลอดภัยสุดๆเลยนะ อ่า ก็คือ มาเอาไอ้ลูกกลมๆนั่นเข้าไปใส่ใช่ไหม แล้วก็ลากมอนมาแถวนี้ แค่ประกอบแกนพลังงานความร้อนเข้ากับฐานโคม โคมไฟหิมะก็จะปล่อยเอฟเฟกต์ของมันออกมาเอง เปิดใช้โคมจากนั้นก็ล่อพวกลูกกระจอกเข้ามาในสนามพลังงานแล้วกำจัดพวกมันทีละตัว มา เก็บ นี่ มา จุดอ่อนฮะมอนก็จะกากลงด้วยนะถ้าอยู่ในพื้นที่แบบนี้
この曲をあんたに。
เป็นไฟตีธรรมดา
乗ってる？
โอเคไม่ได้ใช้แค่นั้นรู้แค่นั้นแหละว่าไม่ได้ใช้
考えても無駄。
นี่เนี่ย
チャンスだ。で。
มาโอเคไอ้นกนั่นล่วงไปแล้ว
うん、いい度胸だね。
気を逃さず動く。ほら。
อ่า มาโอเคเรียบร้อย
やっ。
อืมล้ม
チャンスだ。
ไปจิ้มฮะล่วงมา
自分の意志で結末にたどり着いてみせる。
อ่ะไม่ใช่นี้สิต้องเป็นจัดทีมอ๋อจัดทีมไม่ได้เหรอมานี่มานี่
孫悟の意志よ。
อืมเกือบโดนฟันเขาให้แล้ว
槍先に火を、
มา
炎の槍を断ち切れ。
นี่เนี่ย
もっと。
เอ้ย
食材の時だ。
ผิดอันโว้ย
考えても無駄。おお、
มา
まだこ慌てない。
เอ้ยติดสักทีดิล่ะโอ้โหหมดหมดกันแต้ม
つも
ランス戦闘準備。
ทั้งหมดของฉัน มา
はいになれ。
นี่เนี่ย
お別れの時だ。
気を逃さず動く。おお、まだこ慌てない。
โอ้ยหมดโว้ยแต้มเกลี้ยงแล้ว
やっ。
永眠は亡者再臨。
มาโอ้ใช้เยอะไปเนี่ย
己を解き放つ反抗、陽動、霊落。
อืมเป็นไงล่ะ
お願いだから上がらせて。
ลักก่อย
お願い。やった、上がり。
เออไม่ตายกันด้วย
俺が守る。
อ่าล้มนี่เนี่ย
盛り上がってるじゃん。
つも。
มาล่วงแน่ๆเออลากก่อยมาเปิดนะครับเพื่อข้ามไปพื้นที่ต่อไปอ่าเจอไอ้ลูกนั้นละอ่าอะไรแกนชิ้นนี้ถูกโยนไปอยู่ตรงมุมนู้นได้ยังไงกันฝีมือใครกันหิมะตกหนักขนาดนี้ฉันขอแนะนำให้ระมัดระวังทุกย่างก้าวอ้อมผ่าน monster ลาดตระเวนอยู่แล้วก็ไปเก็บแกนพลังงานคืนมาเอฟเฟกต์ของโคมไฟหิมะไม่ธรรมดาจริงควรนำมาใช้ให้มากขึ้นนะเนี่ย มา อีเนี่ย
この曲をあんたに。乗ってる？
โอ้ยไม่เข้าเลย
考えても無駄。来
มา
い。やっ。
อีเนี่ย
チャンスだ。ふん。
เฮ้ยไม่น่ารีบเปิดเลยอ่ะน่าจะรอพวกมันอันนั้นก่อน
槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。
นี่เน่โอเค
はいになれ。
นี่เนี่ย
うん、いい度。
気を逃
อืมเป็นไงล่ะอันนี้มันก็ตีโดนคนอื่นเหมือนกัน
お別れの時だ。
己を解き放つ準反抗、陽動、霊落。
โอเค ถอยออโต้เลยก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอก
ツモ
นี่เน่
お願い。やった
มา
上がり。
ล้มไปซะโอเคโดน damage กันหมดนะไม่ตายขาดนิดเดียว
もっと。
อืมนี่เนี่ย
亡者再臨。
มาโอเค
自分の意志で
ห้าแล้วจะครบละ
結末にたどり着いてみせる。孫悟の意志よ。ふっ。
อีเนี่ยอ่า
盛り上がってるじゃん。
มา
乗ってる？
ช็อตไป
贖罪の時だ。
เอาให้ล่วง
己を解き放つ反抗、陽動、霊落。
อืมโอเคไอ้นกตุยไปแล้ว
考えても無駄。
มามีแต้มเยอะอยู่
ほら来た。
โอ้โคตรเยอะเลยแค่แต้มโคตรเปลือง
<laughs> やっ。
チャンスだ。せっ。
อ้าวไม่ตายไอ้นี่ไม่ตายสักงั้น
はいになれ。
นี่เนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกหนึ่งเหรอ
自分の意志で結末にたどり着いてみせる。
อยู่อีกฝั่งหนึ่งเหรออ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
孫悟の意志よ。
มามา
てっ。
โอเคโดนไฟเผาแล้วก็ทิ่มไปเลยนะฮะ
大丈夫、問題はない。
มา
亡者再臨。
もっと。
贖罪の時だ。
นี่นี่
機を逃さず動く。
ไม่เป็นไรตีธรรมดาก่อนก็ได้
チャンスだ。で。
มา
炎の槍を断ち切れ。
หนึ่ง สอง สาม
反抗、陽動、霊落。
โอเค ครบเรียบร้อยนะครับ พวก monster แฟกเมนตัมระลอกนี้จะถูกกำจัดหมดแล้ว กลับไปรายงานกับโอเล็กเถอะ เป็นไงล่ะ ฝีมือนะครับ ทำได้ดีมากเซโร่ รับ อ่า ไร้ที่ติ ตามสไตล์ของนายเลย บริเวณรอบๆไม่มีร่องรอยการเคลื่อนไหวของ monster แล้ว ฉันเดาว่าทางเดินนี้น่าจะสงบได้สักพัก แต่ผลกระทบจากแฟกเมนตัมยังกำจัดไปไม่ได้ง่ายๆหรอกนะ การที่เจ้าพวกนั้นจะกลับมาอีกครั้ง มีปัญหา อ่า อีกครั้งปัญหามันก็อยู่ที่เวลาเท่านั้น ถึงเวลานั้นก็คงต้องรบกวนนายด้วย มา รบกวนนายคอยติดต่อคนชื่อวิลเลียมไว้ด้วยนะ ถ้าเด็กนั่นพูดจากระท่อนกระแท่น แต่ อ่า ถึงเด็กนั่นจะพูดจากระท่อนกระแท่น แต่ทำงานเชื่อถือได้ นายช่วยเห็นใจเขาหน่อยนะ นายรับของพวกนี้ไว้สิ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ฉันจ้างนายทำงานน่าเบื่อนี้ โชคดีนะซีโร่ อะไรอะ เอาชนะศัตรูในพื้นที่คืออะไรอะ เล่นซ้ำได้ปะเนี่ย อ่ะฮะ โอเค ไว้ค่อยมาย้ำแล้วกัน ไม่เป็นไร มา มางานในความมืดนะฮะ เป็นงานกับใครเนี่ย อันนี้เป็น quest ของใครวะ
まだ早いし、どこかへ行こうか。
อะไรเซเวลไหนคืออะไร ฉันมีเรื่องสำคัญ อ่า ฉันไม่มีเรื่องสำคัญอะไรหรอก แค่อยากจะมาขอบคุณนายที่ช่วยมอลลี่แก้ปัญหาน่ะ เป็นสิ่งที่ฉันควรทำอยู่แล้ว งานนี้ขาดเพล่าไม่ได้เลยนะ มอลลี่สบายดีไหม มอลลี่สบายดีแถมยังอารมณ์ดีสุดๆเลย มีฉันคอยดูแลอยู่ทั้งคน นายสบายใจได้เลย ถ้ามีเวลาก็มาที่เวิร์กช็อปบ้างนะ เห็นมอลลี่เป็นคนร่าเริงแบบนี้แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นคนที่ขี้เหงามากๆเลยนะ ถ้านายได้มาคุยกับเขาสักหน่อย เขาจะต้องดีใจมากแน่ๆ ที่ฉันอยากพูดก็มีเท่านี้แหละ บ๊ายบาย มา สว่านของบรรพบุรุษนะฮะ ไป